เมื่อเธอวาง เธอจะว่าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องที่จะช่วยไกด์ไลน์ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบหรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะมาช่วยไกด์ไลน์ให้กับทุกคนนะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ มากันในเรื่องของถ้าเธอวาง เธอจะว่าง เพราะว่า สารนี้นะคะได้มาจากการทำสมาธินะคะ แล้วก็ช่วงของวันนี้นะคะ เป็นวันปิดจบวันสุดท้ายนะคะ เป็น Equinox นะคะ แล้วก็เป็นวันที่แบบ กลางวันยาวนานนะคะ เทียบเท่ากลางคืนนะคะ ไม่ใช่ว่าเวลามากขึ้นนะคะ แต่หมายถึงว่าจะ เรียกว่า ความแบบยาวนานของความสว่างจะมากขึ้นนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการปิดจบไซเคิลนะคะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นหรือว่าเฉลิมฉลอง ปีใหม่นะคะ เพราะว่าทาง Astrology นะคะ หรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ให้นิยามของวันที่ 21 เป็นวันตัดยอดนะคะ ถ้าอย่างของสากลก็คือวันที่ 1 มกราใช่ไหมคะ เป็นวันปีใหม่นะคะ ของไทยนะคะ ก็จะเป็นเมษาวันที่ 13 ส่วนของทางโหราศาสตร์ตะวันตกหรือ Astrology นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของดวงดาวนะคะ หรือพลังงานนะคะ จะตัดยอดวันที่ 21 นะคะ ช่วงประมาณ 24-21 นะคะ ถ้าเกิดใครแบบเรียนด้านนี้มานะคะ และ หนูนะคะได้มีโอกาสนะคะ เข้าภายใน นะคะ ปัญหานะคะที่ส่วนใหญ่เจอนะคะสำหรับการตื่นรู้ก็ดีนะคะ หรือว่าการที่เรานะคะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ แล้ว เจอองค์ความรู้มากมายก่ายกอง เจอสารสำคัญหลายๆอย่าง เจอ ทั้งหลายๆด้าน มันทำให้เราไม่ว่างค่ะ เคยไหมคะ บางทีเหมือนหลายๆครั้งเหมือนมาถูกแล้ว แต่บางครั้งรู้สึกเหมือนสับสนว่าอะไรดี ไปทางไหนดี ทำอะไรดี อะไรแบบนี้ค่ะ คือหนูเป็นหลายครั้งมากเลยนะคะ โดยเฉพาะครั้งที่จะถูก transform นะคะ ซึ่งครั้ง เดือนมีนาเนี่ยค่ะ เป็น cycle ปิดจบประมาณสิ้นเดือนนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ อย่างที่บอกเลยตอนนี้นะมิติมันแยกออกชัดเจนนะคะ แล้วก็ เป็นการปลดปล่อยอ่ะ เป็นการ ปลดปล่อยความเชื่อ อะไรก็แล้วแต่ที่เรา เรียนรู้เคยรู้มา หรือ เคยมีประสบการณ์หรือ คิดว่ามันใช่ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ อะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาคือไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าเหมือนการที่เราเรียนหนังสือค่ะ เราจบ จากอนุบาลเพื่อขึ้นไป ประถมจบประถมเพื่อขึ้นไปมัธยม และก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัย หลังจากจบมหาลัยก็จะใช้ชีวิตที่เป็นการทำงาน ซึ่งทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราเรียนจบมานะคะ มันไม่ได้ตรงสาย หรือมันไม่ใช่ชีวิตแบบที่ตอนเรียนอยากจะบอกว่าเรียนจบแล้วอยากทำงานไวๆ พอมาทำงานแล้วแบบอยากกลับไปเรียนอะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหมคะ มันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งหนูคิดว่าปัญหาที่หนูมีองค์ความรู้เยอะๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันทำให้เราแบบ เรียนรู้ไม่หยุดหย่อน ทำให้เรารอบรู้ในด้านต่างๆ แต่ปัญหาของการที่ตื่นแล้วตื่นอีก ตื่นแล้วตื่นอีก แล้วมันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ คือการไม่ปล่อย ไม่วาง ไม่คืน คือหนูเคยเป็นแบบนี้มารอบนึงแล้ว ก็คือการที่สารมันตันมากๆ หรือว่าองค์ความรู้มันเยอะมากๆเนี่ย มันทำให้เราเหมือนเป็นน้ำนะคะ ที่ล้นแก้ว จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ล้นแก้วก็ได้ อาจจะมีสักแบบเกือบเต็มแก้ว ครึ่งแก้ว แต่เราก็จะสามารถถ่ายเทได้ตลอดเวลา แต่มันยังมีความรู้สึกที่แบบว่า แรงต้านลึกๆอยู่ เช่นจิตใต้สำนึก หรือประสบการณ์ที่เคยผ่านมา แล้วทำให้เราไม่เปิดใจที่จะ เรียนรู้ หรือเรา มันเป็นการเทสอัตตาเราเหมือนกันนะ บางครั้งที่แบบเรารู้แล้ว แต่เราไปเจอคนที่เขาคิด ต่าง หรือว่าเราไปเจอสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเคยใช่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันทำให้เรา กลับมาคิดหนักอยู่เหมือนกันนะ ว่าตกลง อย่างแบบกว่าจะเจอว่าเส้นทางตัวเองเป็นแบบไหนมาทางสาย healer นะ healer มันแยกย่อยไปอีกนะทุกคน เป็นการรักษาก็จริงรักษาแบบไหน รักษาทางกายภาพทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณสายไหนเป็นไพ่โหราศาสตร์ หรือว่าเป็นหมอเป็น สายหินสายอะไรเงี้ย คือเยอะไปหมดนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าการที่บางครั้งมันไปต่อไม่ได้ หรือเรารู้สึกว่าถูกตัดจบ ให้เปลี่ยนเส้นทางให้อะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าเรา ไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าเรามาไม่ถูกทางนะ แต่ว่ามันเป็นการที่แบบ พลังงานเรามันอัพ แล้วเราก็ต้องเหมือนปล่อย เหมือนเช่นเหมือนการหมดวาระค่ะ ที่แบบจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้มันก็ดี แต่ว่าการที่จะ โดนเติบโตอะค่ะ เหมือนที่บอกว่าถ้าจะต้องเรียนจบเพื่อไปทำงานเนี่ย มันจะต้องเติบโต จริงๆ แล้วก็เหมือนเรา โดนรีเซ็ต เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การที่จะเรียนรู้ได้แบบเปิดใจเปิดกว้าง แล้วก็เปิด รับประสบการณ์ แล้วก็ เปิด มุมมองต่างๆได้ เราต้องมีความเป็น inner child เราจะต้อง วางจนว่าง จะต้องเทน้ำออกจากแก้ว จะต้องรู้สึกว่าเป็นเด็ก เพราะเด็กจะไม่รู้อะไรเลย เพราะเด็กจะไม่มีข้อ กังขาอะไรเลย เพราะเขาเหมือนเกิดมาครั้งแรกเขายังเดินไม่เป็น เขายังไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไร แต่ถ้าเรารู้ปุ๊บอย่างมีหมามาเดินเราก็จะรู้เลยอันนี้คือหมาอันนี้คือแมว แต่เด็กเขาจะยังไม่รู้เขาจะรู้แค่ว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์สี่ขา แต่ว่าเขาจะรู้ก็ต่อเมื่อเราสอน เขาจะรู้ต่อเมื่อพ่อแม่สอนเนาะว่าเราได้ยินบ่อยๆ หรือว่ามีการกระทำซ้ำนั่นแหละค่ะ มันเหมือนเป็นการเลี้ยงดูที่เราเคยถูกปลูกฝังมาหรือประสบการณ์หรือเหตุการณ์ที่เราเคยผ่านมา แต่เมื่อไหร่นะคะ ที่เรารู้สึกตันนะคะ รู้สึกสับสน รู้สึกโดนตัดทาง ก่อนที่จะตื่นมากๆ ก่อนที่จะโดน transformation เป็นแบบนี้ตลอดเลย คือเหมือนไม่ใช่ว่ามันไม่ดีครั้งแรกที่ไป มันจะอารมณ์เหมือนแบบว่า ไปด้วยความไม่รู้ ไปด้วยความแบบ ที่เคยบอกอะทัดดีอันโน ไปด้วยความไม่รู้ แต่ตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเรา ทำไมถึงเจ็บปวด ทำไมถึงต้องสูญเสีย แต่พอเราตื่นรู้เนี่ย เราจะรู้เลยว่าเพราะอะไร เป็นยังไง ทำไมเราถึงต้องไป แต่ การที่จะคว่ำ เทน้ำออกจากแก้วให้หมดเนี่ย เพื่อรับองค์ความรู้ใหม่ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ย มันขัดขวางกัน ทริกเกอร์ของตัวเองเล็กๆเหมือนกันนะ ที่จะแบบว่ายอมรับว่า อะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป มันไม่ใช่เฉพาะแค่ว่า บุคคลสถานที่การงานหรือว่า ตัวเอง อ่ะ งง ค้นหาตัวเองเจอแล้วทำไมต้องปล่อยตัวเองไป ปล่อยไปเพื่อที่จะ ให้ไปสู่จุดที่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดขึ้นไปเรื่อยๆ บางครั้งเราอาจจะคิดว่ามันดีแล้ว แต่มัน สามารถที่จะไปแบบ คืนน่ะ ครูบาอาจารย์หนูบอกว่า เหมือนบางทีเหมือนเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งแต่เกิดเราแบกอะไรมาบ้างอะ ทำไมถึงต้อง เรียนรู้สัจธรรมคู่กับเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเพราะว่าคุณจะไม่หลง คุณจะปล่อยได้ คุณจะปลงเป็น คุณจะเข้าใจมัน แล้วสุดท้ายคุณก็จะคืน เพราะสุดท้ายแล้วเรา จะไป ด้วยจิต จะไปด้วยพลังงาน เราจะไม่สามารถแบกอะไรไปได้นอกจาก สภาวะ และสิ่งที่เราแบกมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม คืนสู่แผ่นดิน คืนสู่สังสารวัฏและจักรวาล พอหนูทำแบบนี้ปุ๊บ ทุกอย่างมันเหมือนเคลียร์ปลดล็อกโป๊ะ โล่งเลย เหมือนแบบ ลูกโป่งที่สูบ จนจะเต็มแล้วใจใกล้จะระเบิด มันทำให้แบบเราต้องคอนเน็กกับตัวเอง เราต้องเปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วไปด้วยความที่แบบ touch the unknown ความเป็น inner child ไปด้วยความที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เดินเปลี่ยนจุด ก็แค่ไว้วางใจจักรวาล ว่ายังไงเขาก็ไม่ทำเราหลงเราล้ม ยังไงเราก็ต้องไปถูกทาง เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนวิถี ซึ่งหนูก็ได้เปิดไพ่นะคะ เยียวยาสำหรับใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นการช่วย healing heal ใจนะคะ heal ศักยภาพ องค์ความรู้ต่างๆอะไรของตัวเอง เพียงแต่ว่าถ้ารู้สึกหลงทางรู้สึกไปต่อไม่ได้นะคะ ลองน้อมคืนองค์ความรู้ความเป็นคุณที่ผ่านมา และคุณจะพบคุณในตัวตนใหม่ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากพัฒนาทางจิตวิญญาณกายภาพนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนูนะคะ ทั้งแดงดำแล้วก็ฟ้าด้วยนะคะ ฝากบทความต่างๆนะคะ ที่ channeling มานะคะ จะเป็นการ channeling สดณขณะนั้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ สู้ๆนะคะ